ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Analog นะครับ Analog Read Analog Write นะครับทำงานยังไงและใช้งานยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Analog Read เป็นขั้นต้นกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Analog Read นะครับ หลักการทำงานเลย เราใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Analog Read นะครับทำงานอยู่ที่ 0-5 โวลต์เขาจะแปลงจากค่าโวลต์ที่ได้ 0-5 โวลต์นะครับ เป็นค่าตัวเลขคือ 0 ถึง 1023 นะครับ ก็คือมีทั้งหมดจำนวน 1024 จำนวนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว power ตัวนี้นะครับ ที่สามารถปรับโวลต์ได้นะครับ ลองเปิดก่อนเลยปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราปรับให้อยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ก่อนนะครับ เดี๋ยว MCU พัง ตอนนี้ตัว เราก็ปรับค่าตัวที่ให้โวลต์อยู่ที่ 5 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ต่อตรงนี้เป็นบวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลบนะ เดี๋ยวเราลองต่อ เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เรา burn โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ค่าก็จะเห็นออกมานะครับ เดี๋ยวอธิบายโค้ดก่อนเลยนะครับ ก็ในเมื่อใน setup นะครับ พอ burn หรือว่าเปิดโปรแกรมครั้งแรกก็จะพิมพ์คำว่า Nursery Arduino นะครับ แล้วก็เรามาดูใน loop นะครับ ตอนนี้เราให้ analog read นะครับ อ่านค่าที่ A0 นะครับแล้วเราก็จิ้มสายอยู่ที่ A0 นะครับ แล้วเราก็ป้อนไฟ 5 โวลต์ให้เขานะครับ ทีนี้ตัว value นะครับ ก็จะเก็บค่าที่ analog read มาได้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ delay ไว้ 1 วินั่นเองนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าค่าจะอยู่ที่ 1013 นะครับ เดี๋ยวเราลองดันไฟเพิ่มหน่อยนึง อันนี้เราดันไฟเพิ่มอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า maximum นะครับ เขาจะได้อยู่ที่ 1023 นะครับ ก็คือหลักการของตัวของการอ่านของ analog read นะครับ ก็ว่าง่ายๆเลยนะคือ ไฟอยู่ที่ 0 โวลต์นะครับ ถึง 5 โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วค่าที่ได้คือเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ที่ 0 จน 1 จนถึง 1023 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราลดมาอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 โวลต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลดโวลต์กันดูนะครับ ประมาณ 2.5 2.4 โวลต์ก็จะเห็นได้ว่าค่าของตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็จะครึ่งๆเลยนะครับ ก็จะจากที่ 1023 ก็อยู่ที่ 490 กว่าๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ analog read นะครับ เดี๋ยวเราปรับให้เป็นศูนย์เลย ของผมปรับโวลต์ให้เป็นศูนย์แล้ว แต่ไม่ยอมศูนย์โอเค ปิดให้หมด อันนี้คือเราปิดหมดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟไหลออกไปนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้ Arduino นะครับ ก็ยังมองเห็นค่าอยู่นะครับ เล็กๆน้อยๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 1 อยู่ประมาณนี้นะครับศูนย์แล้ว โอเค ก็ทำให้เห็นว่า analog read นะครับ ก็คือถ้าเราอธิบายกันง่ายๆเลยนะครับ คือเขาจะรับค่าตั้งแต่ค่า 0 จนถึง 5 โวลต์นะครับ maximum ได้แค่ 5 โวลต์นะ แล้วเขาก็จะแปลงจาก 0 โวลต์เนี่ยนะครับ ก็คือค่าที่เอาออกมาก็คืออยู่ที่ 0 นะครับ พอไปถึง 5 โวลต์นะครับ maximum ก็คือ 1023 นะครับ ก็อยู่ที่ maximum ของ 5 โวลต์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ analog read นะครับ เดี๋ยวเรามาดู analogwrite บ้างดีกว่านะครับ analogwrite analogwrite ก็ในมุมนี้ก็คือกลับกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรับค่าใช่ไหมครับ analogwrite ก็คือเป็นการให้ค่าออกมานั่นเอง ก็คือเป็นการจ่ายไฟออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมองไม่ได้ เดี๋ยวเราจะใช้โวลต์มิเตอร์ในการช่วยมองนะครับ อันนี้นะครับผมก็ต่อ clamp หนีบเพื่อที่จะใช้งานง่าย ๆนะครับ แล้วก็ใช้โวลต์มิเตอร์มาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลย โอเค เปิดไฟ เดี๋ยวเราจะลองจิ้ม 5 โวลต์ก่อนนะครับ ว่าโวลต์มิเตอร์เป็นค่า 5 โวลต์จริงไหม โอเค ตอนนี้ก็ค่าเป็น 5 โวลต์นะครับ 5.1 เราจิ้ม 3.3 โวลต์ ก็เป็น 3.3 โวลต์นะครับ แล้วก็ลองจิ้มกาว ค่าก็เป็น 0 นั่นเองนะครับ เราไปที่ขาเดิม แล้วเรามาลองเขียนโปรแกรมกันดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ดูตรงใน loop เลยนะครับ ก็คือ analogwrite นะครับ ผมจะให้เขาเขียนนะครับ อยู่ที่ขาศูนย์นะครับ แล้วก็ใส่ value เข้าไป value คืออะไร value ก็คือ 255 นะครับ การเขียนเข้าไปนะครับ จะค่าจะอยู่ได้ที่ 0 ถึง 255 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น syntax ของเขานะครับ แล้วก็ในรูปแบบนี้ก็คือเป็น syntax ของเขาเช่นกัน ในล็อกแรกก็คือขา pin นะครับ อันที่ 2 ก็คือ data นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตรง value เนี่ยนะครับ เราใส่ เราใส่เป็น 255 ก็คือพิมพ์ออกมาข้างๆให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าของ analog เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการจ่ายไฟจาก controller ออกมานั่นเอง ตอนนี้ค่าได้ 255 นะครับอันนี้ก็คือการใช้ analogwrite นะครับ ทีนี้เราจะ ทำให้เป็น0นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ให้เป็น0นะครับ ก็คือใส่ Data ลงไปเป็น0เดี๋ยวเราลองมา burn กันดูนะครับ ว่าค่าจะเป็นยังไง พอเราพิมพ์0ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่าก็โวลต์ก็จะได้0จุดกว่าๆนะครับ ก็คือ 0.009 เนี่ยก็คือ0นั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าเราใส่แบบครึ่งๆกลางๆได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนะครับ ค่าครึ่งๆกลางๆ ยกตัวอย่างเช่น 127 นะครับ ก็คือ 127 นะครับ ก็คือเนี่ยอยู่ระหว่างกลางแบบ 255 เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าค่าเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าก็ยังเป็น 0.009 นะครับ นั่นก็คือค่า 0 นั่นเอง เดี๋ยวลองมาใส่อีกตัวหนึ่งครับ เป็น 2128 นะครับ 128 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่าเป็นยังไง พอเป็น 128 นะครับ ค่าก็จะดีดมาเป็น 5 โวลต์ทันทีเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถเขียนให้ตัว โวลต์เนี่ยอยู่ครึ่งๆกลางๆได้นะครับ เราต้องซัดเป็น logic ไปเลยนะครับ ก็คือมากกว่า 128 เนี่ยก็คือเป็น 5 โวลต์เลย แล้วก็น้อยกว่า 127 เนี่ยก็คือเป็นค่าเป็น 0 โวลต์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น 1 ท่านะครับที่เราเอามาโชว์ให้ดูนะครับว่าการ read การ write ของตัว controller นะครับ เราสามารถเขียนได้แบบนี้นั่นเอง ก็คือ analog read ก็คือเป็นการอ่านค่าออกมานะครับ สามารถอ่านค่าได้ 0 ถึง 5 โวลต์นะครับ เพื่อรู้ว่าค่านั้นเป็นค่าอะไรนะครับ แต่ในมุมกลับนะครับ ในการเขียนไปเนี่ยก็จะเป็น logic เลยก็คือไม่ 0 ก็ 5 เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามาดูวิธีการทำให้ค่าออกแบบครึ่งๆกลางๆได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ